นาตาลี ใจหายอำลาการปั๊มนมให้ลูกคาดคร่าวตลอดกว่า 2 ปีต้องมี 5,000 รอบ นาตาลีเจียรวนนท์ใจหายอำลาการปั๊มนมให้ น้องนาตาชา ลูกสาวสุดที่รักคาดคร่าวตลอดกว่า 2 ปี ต้องมี 5,000 รอบ พร้อมขอบคุณเครื่องคู่ใจที่สู้มาด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาว นาตาลีเจียรวนนท์ใจหายไม่น้อยเลยทีเดียว ที่ต้องอำลาการปั๊มนมให้กับน้องนาตาชา ลูกสาววัย2 ขวบกว่าๆหลังทุ่มทำเพื่อลูกสาวตัวน้อยมานานซึ่งเจ้าตัวก็นับคร่าวๆได้ราว 5,000 รอบเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุด วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นาตาลี ก็ได้โพสต์ภาพโชว์หลังปั๊มนมครั้งสุดท้ายเสร็จลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาเล่าไว้ว่าเมื่อวานคือการปั๊มนมวันสุดท้ายเมื่อวานเย็นสั่งลาการปั๊มกับเบบีเรียบร้อยภาพสุดท้ายคือเมื่อคืนซื้อเองคงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนาตาชาอายุ2 ปี 7 เดือน 9 วันมันคงถึงเวลาต้องหยุดแล้วจริงๆช่วงหลังๆนมปั๊มออกมาแต่ละรอบได้แค่นี้ถ้าเยอะกว่านี้แม่คงสู้ต่อแม่จะไม่มีน้ำนมให้หนูแล้วนะลูกขอบคุณที่รักนมแม่ชอบกินนมแม่มาตลอดนะคะช่วงหลังที่ผ่านมานาตาชาชอบมาหยิบที่ปั๊มนมให้หยิบที่เก็บนมให้และเอาไปช่วยเก็บด้วยเศร้าใจหายมากค่ะทำจนชินจนเหมือนเป็นอวัยวะที่ 33 ไปแล้วให้นมหนูตั้งแต่วันแรกเริ่มปั๊มตั้งแต่หนูอายุ 10 วันคำนวณคร่าวๆต้องมีประมาณ 5,000 รอบจะจดจำช่วงระหว่างทางเวลาปั๊มนม 2 ปีกว่าไว้ตลอดไปมันไม่ง่ายเลยแต่ก็ผ่านมาได้อย่างดีขอบคุณเครื่องคู่ใจเราอยู่กันมา 2 ปีกว่าขอบคุณที่สู้ด้วยกันมานะลุยกันไปทุกที่คิดถึงแล้วเป็นช่วงเวลาที่สู้มาด้วยความรักและความสุขอย่างแท้จริงคราวนี้ได้แต่ลุ้นว่านมมันจะหายเกลี้ยงเมื่อไหร่และหนูจะยอมเข้าเต้าต่อถึงวันไหนอย่าหยุดเร็วนะลูกรักช่วงเวลานั้นของเราที่สุด @บาบีนาตาชา CM เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 15 November 2523 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม last pump เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2y 7เมตร 9d เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love you เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังไม่อยากหยุดเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม miss Thai already เครื่องหมายสี่เหลี่ยม great memory ซึ่งหลังจากที่คุณแม่คนสวยเปิดใจอำลาการปั๊มนมครั้งสุดท้ายแล้วนั้นก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว